สวัสดีครับสมาชิกพบกับผมนะครับธนภัทรฟาร์มเกษตร วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการหยอดข้าวโพดนะครับ หรือว่าวิธีการที่เขาเรียกกันว่าการปลูกข้าวโพดนะครับ การปลูกข้าวโพดจะมีอะไรบ้างตามธนภัทรไปเลยครับ วัสดุที่เราใช้ในการปลูกนะครับ ก็มีนี่เลยนะครับข้าวโพดนะครับ เม็ดข้าวโพดนี่เม็ดพันธุ์ข้าวโพดเดี๋ยวธนภัทรหยิบให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ เม็ดพันธุ์ข้าวโพด วันนี้ธนภัทรก็ใช้ยี่ห้อตาขวานทองนะครับ อัตรางอกอยู่ที่ 98% นะครับ เม็ดเต็มนะครับ ฝักใหญ่เหนียวนุ่มรสชาติดีนะครับ ถุงนี้ก็หนักอยู่ประมาณ 1 กิโลนะครับ อยู่ที่ถุงละ 800 บาท และเราก็ต้องมีที่หยอดนะครับจำเป็นมากนะครับ ที่หยอดถ้าเราใช้หลุมขุดหรือว่าใช้มือขุดหลุมมันจะลำบากมากนะครับ แล้วก็เหนื่อยอีกต่างหากนะครับ ที่หยอดนี้ก็ลองหาดูได้นะครับ อันดับแรกในการหยอดนะครับ นี่เลย ทิ่มลงไปนะครับ ธนภัทรใช้มือเดียวอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าสองมือธนภัทรไปไกลแล้วครับเนี่ย ใช้มือเดียวอาจจะลำบากใส่2เม็ด เม็ดจะอยู่ข้างในเห็นไหมเอ่ยสมาชิก เดี๋ยวเปิดแฟลชได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน มองไม่เห็นนะครับ สมาชิกเม็ดใส่ลงไปแล้วนะครับ ธนภัทรไม่แนะนำนะครับ3เม็ดในการหยอด เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันจะแย่งกันเกินไปนะครับ การโตมันจะทำให้ต้นแกนนะครับ ไม่โตด้วยครับอีกต่างหาก2ต้นนี่กำลังดีนะครับ นี่เลย บีบนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาป๊าบเรียบร้อย เม็ดจะลงไปในรูแล้วนะครับ เราก็หาไม่เจอแล้วนะครับ ก็ลึกอยู่ตามที่เราได้ปรับขนาดไว้นะครับ ผมก็ปรับไว้กับดินที่บ้านผมนะครับ ก็ประมาณ 2-3 คืบนะครับ ต้นข้าวโพดกำลังดีครับ แตกกอรากเก่าข้าวโพดก็จะประมาณนี้ครับ นี่จะเกาะรากจะเกาะดินอยู่อย่างนี้นะครับ มันก็จะขึ้นดีครับ ไร่หนึ่งอัตราส่วนในการปลูกก็คือ1ไร่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่ที่2ถุงนะครับ ถ้าใส่ได้มากกว่า2ถุงก็ถือว่าดีนะครับ แต่ก็ไม่ควรแน่นเกินไปนะครับ ระยะห่างมีนิดนึง การปลูกข้าวโพดไม่เหมือนตะไคร้นะครับ ถ้าตะไคร้เราต้องปลูกห่างนะครับ เพราะว่าถ้าปลูกใกล้ต้นมันจะเล็ก แต่ข้าวโพดเราต้องปลูกใกล้นิดนึงนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม ปลูกไกลก็ไม่มีส่วนอะไรนะครับ มันอยู่ที่ฝักครับ มันไม่อยู่ที่ต้น นี่ครับเราก็หยอดไปอย่างนี้เลย แล้วก็บีบดึง บีบดึง ก็ประมาณนี้นะครับ ข้าวโพดนี่เราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะครับ ก่อนจะเก็บเกี่ยวเราต้องใส่ปุ๋ย2รอบนะครับ พอต้นเริ่มงอก เริ่มมีใบแตกยอด แล้วก็ต้นประมาณนี้นะครับ ต้นประมาณสูงประมาณนี้ก็ต้องเริ่มใส่ปุ๋ยรอบแรกได้แล้วนะครับ ปั่น1ครั้งปลูก1เที่ยว อันนี้ธนภัทรจะมองว่ามันจะขาดทุนเยอะไปหน่อยนะครับ เพราะว่าข้าวโพดเราก็ไม่ได้ผลผลิตอะไรมากมายนะครับ ธนภัทรไม่เคยโลกสวยนะครับ ดีก็บอกว่าดีนะครับ ไม่ดีก็บอกไม่ดีนะครับ ธนภัทรยังไม่เคยปลูกเลยนะครับ ว่าไอ้ปลูกข้าวโพดที่เขาว่ากันว่าปลูกทีในไร่นะครับ 1ไร่ปลูกได้เงิน 3-4 หมื่น อันนี้ไม่เคยเจอเลยนะครับ มันจะต้องแพงขนาดไหนครับข้าวโพดถึงจะได้ 3-4 หมื่น ผลผลิตต่อ1ไร่เราต้องมีถึง 2-3 ตันนะครับ ถึงจะได้ประมาณนั้น ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ธนภัทรก็ฝากไว้ก่อนนะครับ วิธีการปลูกข้าวโพด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ